อันนี้เป็นคลิปแยกจากคลิป vlog นะครับ
กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับกดกระดิ่งด้วยนะครับตรงนี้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 
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำบัวลอยมะพร้าวอ่อนกันนะครับก็วันนี้เราได้ น้อง มาเทนไหมเนี่ย นี่นะครับนี่เราได้มาจากกรุงเทพนะฮะวันนี้เราจะมาทำกัน ช่วยกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาตวงแป้งกันเลยนะครับ Let's go นี่ครับนี่เราจะมาเก็บของ พริกเผือก ที่ผมซ้อมก็จะมาเก็บพริกเผือกนะครับ ก็ เก็บกับน้องๆเลยครับ แล้วก็ไปทำเลยนะครับ
เก็บจาก ต้นสด
ก็จะมี มันมุมันเหลืองนะครับ อันนี้
ๆไม่ใช่มันเหลือง
มันคือมันอะไร
มัน
มันคือมันเฉยๆนะฮะแล้วก็
กับฟักทอง
ฟักทองเอาผสมรวมกันเลยแล้วก็ทำเลยนะครับ Let's go ตอนนี้คนดังไฟเฮ้ยคนก่อไฟคือเทนกำลังจะก่อไฟ ตอนนี้เทนหา ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มติดแล้วนะครับ นี่ครับ แม่ก็ขูดมะพร้าวเพื่อจะทำการใส่ในบัวลอยมะพร้าวอ่อน
ขูดเบา
แป้งมัน
ๆใช้ลิ้น
โอ้ยมันเลอะจริงๆเลยเนี่ย ทีมงานครับ เช็ดหน่อยครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับทีมงานผมก็ ไป ทำมันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา ตรงนี้เข้ามาใส่ตรงนี้ ก็ตรงนี้เอาใส่ตรงนี้ เริ่มได้
เอาสิ
ครับเดี๋ยวพี่ผมพร้อมจะเอา นี่ใส่ไปเลยนะครับ ก็ขั้นตอนนี้คือจะไม่ไปไหนแล้วนะครับคือเราจะอยู่ยาวเลยเพราะว่ามือเราติด กับแป้ง น้ำมะพร้าวครับมะพร้าวนี่ครับน้ำมะพร้าวครับ
ผมฟ้อง
โอ้
นี่ครับส่วนผสม หลักแต่ว่ามันมีเยอะครับเอามากินได้ครับนี่ครับ
งั้นผมฟ้อง
มะพร้าว
อ่ะฟ้อง
ของเราจากสวนของเราเองนะครับ นี่ครับ
กินโชว์
อยากกินโชว์มากเลยแต่เดี๋ยวก่อนขอทำก่อนนะครับ
มันไม่เท่ครับ
ไม่ใช่
มันไม่เป็นสกิบิดี้
ครับก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ขอโทษทีครับ ลงไปเลยครับ
ต้อง
นี่นะฮะนี่ครับนี่มันคือ
ต้องเช็ด
มันแล้วก็ฟักทองเราจะมาผสมกัน แต่ส่วนพี่ที่เราเรียกมา พี่ฟุกนะฮะยังไม่มาเลยไม่ใช่ยังไม่มาคือ ยังไม่ออกจากห้องน้ำมาเลยครับ
ท้องเสีย
น่าจะท้องเสียครับไม่เป็นไรเราก็คนครับมาดูใกล้ๆครับ
ตกโถส้วมไปแล้ว
ใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่ครับ คนแบบนี้เลย
นั่นไงมาแล้วมา
รู้เหมือนว่าเราเล่าขวัญนะครับมาเดินมาแล้วครับ นี่ครับเดินมาแล้วครับ
คลุกเลยได้ไหมไอ้สีม่วง
นะครับเดี๋ยวผมโทรหาแม่ก่อนนะครับเพราะมันเยอะเกิน ผมต้องโทรหาคุณแม่ก่อนเพราะว่ามันเยอะเกินไม่รู้ว่า
ใส่ บอกพร้อมใส่หมดเลย
พี่ฟุกมาช่วยหน่อย เทนทีมงานครับเท แกะตรงนี้ให้หน่อยครับแล้วไปเอาถ้วยตวงมาให้ผมหน่อย
บอกพร้อม
เอาให้หน่อยเดี๋ยวพี่ฟอมขอนี่ก่อนครับเอาถ้วยตวงพี่ฟุกครับมานี่ก่อนครับพี่ฟุก
อ่า
ถึงคิวแล้วครับถึงนะครับเดี๋ยว ช่วยผมหน่อย โอ้ไม่ช่วยเลยนะครับโอ้เดินหนีแล้วครับนี่ครับทีมงาน คือเกิด ช่วยดีครับ เมื่อกี้ ผมทำผิดพลาดไปครับคือมันผสมกัน คือเราต้องใช้แป้งอีกหนึ่งถ้วยหนึ่งเท่า แต่เราใส่แค่ครึ่งของมัน มันก็เกิดการเป็นแบบนี้เราต้องใช้อีกนิดนึงครับ ได้นะครับ แป้งมันใส่ถ้วยน้อย
ใส่ยัง
นะ
ใส่ยัง
ครับใส่เลยครับนี่ครับเดี๋ยวทีมงานก็จะทำตรงนี้ ช่วยกันปั้นครับเพราะนี้มีส่วนเดียวน่าจะได้อยู่
ใส่น้ำใส่น้ำด้วย
เดี๋ยว ใส่อีกอันนึง
ใส่น้ำเอาน้ำ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงไปเอาน้ำมาเฮ้ย
เห็นนะต้องไปเอา
คุยกันจุ๊บแจ๊บจุ๊บแจ๊บอะไรเนี่ย
เห็นไปเอาน้ำ มันเพื่อลง
น้ำมาอ่ะ
ไม่ใช่
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
กี่
ครับ
มันจะได้ขยำ
กี่อัน
ค่ะ
เพิ่งรู้ไก่บินได้เนี่ย
นี่ครับ เริ่มเป็นจับตัวเป็นก้อนแล้วครับ
แผนต่อไป ให้มันแล้ว
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น
เละมากใส่น้ำใส่น้ำ
แต่น้ำนี่
ใส่น้ำ
ตอนนี้คือ
อีกนิดนึงห้ามใส่เยอะห้ามใส่เยอะ
มันเริ่มได้แล้วฮะแต่เราว่าแป้งอีกสักนิด
ใส่ใส่เพิ่มใส่เพิ่มโอเคพอ
หนึ่งกำมือ
ไม่ต้องตวงแล้วฮะเราระดับไหนแล้ว
จากนั้นก็
ใส่
ใส่ไปเลย ไม่ต้องตวงแล้ว
ขยำให้ถ้ามันมีเม็ดอย่างเงี้ยให้ขยำให้มัน
แป้งมันด้วยฮะ
เหลวๆนืดๆ
พอแล้วฮะ นี่ไม่ได้ทำเล่นนะครับทำกินจริงนะครับ นี่ครับ โอ้โห โอเคเลยครับแบบนี้ นี่ครับฝั่งนู้นก็ ช่วยกันมากครับ เราจะมีคณะกรรมการในการชิมนะครับมีเยอะแยะมากมาย เต็มไปหมด
มันทำเล่น ไม่เอา
หามุมตั้งกล้องเลยเหรอเห็นเบน
อร่อย
ตั้งกล้องให้
เออ เออเออ
เออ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 โป๊ก ไม่ใช่ ไม่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการปั้นแป้งนะครับในสไตล์ของเรา และไม่ใช่สูตรของแม่นี่คือสูตร Form ban hi
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะฟอม
ฟอร์ม
Yeah.
Form สูตร Form แล้วมันเขียนยังไงว่า Form
FOM สองครั้ง
Form
สอง
แค่นั้นนะ
เป็นทำว่าจะได้เป็นจะได้
นี่ครับ
จะเป็นยังหน่อยก็ยัง
ประมาณ 40% 40.5% แล้วนะฮะ
บางอัน
ได้เออมินมาหันละไปไปละ
เดี๋ยวเรา
พร้อมไปลูกไป
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเสร็จ เดี๋ยวดูตอนเสร็จนะครับ
อ่อนลง
ไปกันเลย เอาละครับตอนนี้ ก็รอแม่เอาถาด ไป แล้วเราก็จะเอา บัวลอยที่ปั้นแล้วไป ต้มนะครับ
ตัวมาตุ้งให้ก็ได้ตัว
นี่ครับ
ตัวมาตุ้งให้ก็ได้ ยังเป็นมาไก่นี่เลยจะไทยวิดีโอไง ลูกนี้จะได้ เคลียร์ลง
มันเหมือนเดือดเลย มันกำลังขึ้นเนาะ เดี๋ยวมันดึงนี่คนเดียวมันอยู่กะ มันต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่ามันหลายเนาะ
ใช่
มันร้อยขึ้นอยู่มันจะแตก
ว้าวนี่ครับ
ดีเนาะ
นี่ครับ เป็นไงครับ
ขอดูหน่อยสิมา วางก่อน
ทำอะไร
ผมได้ทำอ่ะ
พอดีว่าตากล้องเขาขี้เกียจกันเขาเลยไม่ได้ถ่ายครับ
นี่อ๋อเจอละ อยู่ไหนเนี่ย อ้าวร่วง
ทำอะไรอ่ะเทน
ค้นหาอันที่ผมทำครับ
มันไม่มีหรอกเทนครับ
มีครับมี อันนี้ของเล่น
อ๋อ
มันจะเป็นรูปร่างครับ
ไม่น่าจะสีอะไรครับ
สีส้มครับ รูปไส้เดือนครับ
ไม่น่าจะมีครับถ้ามีบอกผมด้วยนะครับ
อันนี้ไม่ใช่
พอแล้วหมด พอแล้ว นี่ครับ ฝีมือของคนนี้กับคนนี้
อันช้อน ก็คือผมปั้นไว้แบนอันนึงแล้วก็เส้นอันนึงครับ ช้อนไว้ไหนอะ
เรียบร้อยแล้ว
ช้อนไว้ไหน
เอามานี่เราไม่เช็คเฉย โอ้ตาย ทำบัวลอยเทคหนึ่ง บัวลอยมะพร้าวอ่อนเทคสอง นี่นะครับ เทคตัวไหนแล้วนี่เทคแปดแล้วกัน
ถ่ายไปเถอะเดี๋ยวหวย
คลิปทำ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อนเอาละ
งานบอกว่าจะแจ้งที่หลัง
เฮ้ยเบาเบาเบา
เพื่อนก็เพื่อน
อันนี้มันก็ บอก
เต็มน้ำเท่าไหร่ เต็มน้ำเท่าไหร่
กูเจอเติมน้ำยัง กูเจอเติมมาเด็กอะ
เติมสิ เติม
อ๋อ เอาไปครับ ถ้ามันเกิดการแห้งนะครับเราก็จะเติมปริมาณที่พอดีกับตัวมันแล้วก็กะเอานะครับว่าพอดีไหมแต่นี่ต้องเติมอีกส่วนนึงครับ ไม่ดีกว่าวะ
เหมือนเล่น แป้ง
เราลองถ้วยเดียวไปก่อน เพราะเดี๋ยวถ้ามัน เอาถ้วยนี่ครับ
ที่ของเขา
ไก่
เทนยา
เอาทีมงานของเราไปเล่นไก่ มาแล้ว
ไก่วิเชียรมั้ง
เพลงอยู่ฝั่งนี้ เราอยู่ฝั่งนี้มา
ไปครับ
ใจ ขอ